สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ Spin Fishing ครับ วันนี้มีโอกาสมารีวิวอุปกรณ์ตัวใหม่ของผมนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ผมค่อนข้างจะเฝ้ารอแล้วก็ ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ คิดมาหลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นเจ้ารอกตัวไหนดีนะครับ จุดประสงค์เลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ซื้อมานะครับ เพราะว่าตั้งใจจะเอามาอัดปลาบึกเลยนะครับ อยากจะขยับไซส์ขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จะได้มั่นใจหน่อยนะครับ เวลาไปบ่อไปบึงนะครับ แต่ว่าจริงๆตัวนี้ก็ ผมก็ยังไม่แน่ใจเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับมันมันเบอร์ หกพัน เองนะครับ จะขยับไปเล่นพวกเบอร์ แปดพัน เลยก็กลัวจะใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวลองเล่นตัวนี้ดูก่อนครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวของผมอุปกรณ์ของผมตัวล่าสุดเลยนะครับ เป็นรอกสปินนิ่งนะครับ ตัวนี้ PENN นะครับ PENN Battle สาม เลยนะครับ ตัวนี้ ดูอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นรอกของปีที่แล้ว หรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ พอดีผมมีรอกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ของ PENN นะครับ แต่ว่าเป็นตัว PENN Pursuit นะครับ ตัวเบอร์ ห้าพัน นะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็เป็นรอกที่ผมคิดว่าผมมีดีที่สุดนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งาน อัดพวกปลาบึกอะไรมาก็ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ วันนี้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับ ถอยเจ้ารอกตัวนี้มาครับ ตัว PENN นะครับ PENN Battle สาม นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเจ้ารอก PENN Battle สาม ตัวนี้นะครับ หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าผมมีแกะกล่องดูบ้างแล้วนะครับ นะ เบื้องต้นตอนที่เช็คของนะครับ ตอนที่ซื้อจากร้านนะครับ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวแขนนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตอนแรกดูในเว็บดูแล้ว ตอนแรกผมก็ลังเลนะครับ ว่าจะซื้อดีหรือไม่ดีนะครับ ตอนแรกดูแล้ว เหมือนแขนไม่ไม่ค่อยสวยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอาจจะแล้วแต่ทางพี่ๆนานาชอบด้วยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีปั๊มตา PENN ไว้นะครับ แล้วก็ อันเนี้ยที่ผมจับดูนะครับ ตอนแรกผมนึกว่าเขาเป็นทำเป็นโลหะสีดำหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆสัมผัสดูแล้วมันมันเหมือนยางนะครับ มันเหมือนยาง อี วี เอ แบบยางแข็งอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นยางนะครับ ว่าที่ร้านก็แจ้งผมว่าเป็นเป็นยางนะครับ แล้วก็จริงๆมันเป็นทรงเหมือนทรงอ่าหนอบทรงฝักบัวนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมอยากจะเรียกมันว่ามันเป็นเหมือนหนอบครึ่งวงกลมนะครับ เนี่ยเวลาจับก็อาจจะถนัดมือหน่อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างเป็นยางนะครับ ผมคิดว่ามันมันก็อาจจะ ไม่ไม่ลื่นนะครับ จับแล้วก็ไม่ไม่ไม่ลื่นมือด้วยนะครับ อาจจะต้องอิงจากที่ผมเคยใช้ตัว PENN Pursuit สาม นะครับ ตัวนั้นก็เป็น knob ทรงรับบี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แต่ขอรีวิวเจ้าตัวรอกอ่าตัว PENN Battle สาม ตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวขอเทียบดูกับตัว PENN Pursuit หน่อยนะครับ ว่ามันแตกต่างหรือว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าแต่นี่ตัวตัวนี้เป็นตัวแขนนะครับ แขน robot ซี เอ็น ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ knob ยางเป็นน่าจะ knob อี วี เอ นะครับ แล้วก็มี ปั๊มตา PENN ไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอดูในกล่องก่อนนะครับ ว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็มีใบรับประกันนะครับของอ่าน่าจะเป็น Pure Fishing นะครับ warranty นะครับ ตัวนี้ อ่า เป็น warranty นะครับ มีตัวใบ warranty นะ แล้วก็มี เป็น แหวนนะครับ ให้มานะครับ ไอตัวนี้น่าจะไว้รอง spool นะครับ ตัวนี้ อ่าตัวนี้เป็นไดอะแกรมนะครับ ก็เป็นตัว spare part นะครับ บอกชิ้นส่วนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ผมขอดูที่กล่องก่อนดีกว่านะครับ ว่าเจ้ากล่องเขาบอกอะไรเราบ้างนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ PENN Battle สาม นะครับ เบอร์ หกพัน นะครับ จุดประสงค์เลยนะครับ มาเล่นปลาบึกโดยเฉพาะเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าจะไปออกงานบึงด้วย เดี๋ยวต้องหาคลิปไปทดสอบเจ้ารอกตัวนี้ดูสักสักทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเล็งบ่อไว้แล้วนะครับนะเดี๋ยวดู อี พี ต่อไปนะครับ เดี๋ยวติดตามดู อี พี ต่อไปว่าผมจะไปที่ไหนนะครับ ไปทดสอบเจ้ารอก PENN Battle สาม กันหน่อยดีกว่านะครับ ที่ดูนะครับ อัตราทดเกียร์ ratio นะครับ น่าจะอยู่ที่ ห้าจุดหก ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ สาย ศูนย์จุดสามแปด นะครับเนี่ยแต่ใส่ได้ สามร้อยห้า เมตรเลยเหรอครับนี่ ศูนย์จุดสี่หก นะครับ ใส่ได้ สองร้อยสิบ เมตรนะครับ ศูนย์จุดสี่แปด นี่ใส่ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ หนักอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเก้า กรัมนะครับ นี่เห็นเขียนว่า ซี เอ็น ซี นะครับ น่าจะเป็นตัว body กับตัวขานะครับ เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ เบรกเป็น เอช ที หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ลูกปืนนะครับ เป็น ห้าบวกหนึ่ง นะครับ PENN นะครับ Battle สาม นะครับ ทำสีดำนะครับ แต่ว่าตัว spool เป็นสีทองนะครับโหก็ดูหรูมากเลยนะครับ สัมผัสแรกที่จับนะครับ รอกดูค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ดูเหมือน เหมือนจับโลหะอะไรหนักๆสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ดูแล้วแบบ ความแข็งแรงนี่โอ้โหนี่ซี่ลวดเลยครับเนี่ยอย่างใหญ่นะครับ นี่ซี่ลวดตัวไอตัว bail arm นะครับ ตัวนี้ อย่างใหญ่ครับโอ้โห ดู body นะครับ มีพิมพ์ว่า ซี เอ็น ซี นะครับ ตัว body ตัวตัวขานะครับ เป็นโลหะนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอประกอบแขนดูก่อนนะครับนะ แขนนี้เป็นตัวแขนนี้เป็นแขนเกลียวนะครับ สลับซ้ายขวาได้นะครับ ผมจะ ประกอบแขนก่อนนะครับ ตัวรอกดูมีน้ำหนักอยู่นะครับ เบอร์ หกพัน นะครับ ตัวรอกก็ใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตัว body ตัวขาอะไรเป็นโลหะอีกก็โอ้โห น่าจะหนักใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอชั่งน้ำหนักดูก่อนละกันนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบสาม กรัมนะครับ ตรงกับตรงที่กล่องเขาบอกไหมนะครับ แต่ว่าที่กล่องเขาบอกว่า ห้าร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ก็บวกลบนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ในเรื่องของน้ำหนักนะครับ ที่ผมได้ลองชั่งดูนะครับ ก็จริงๆก็เกือบหกขีดเลยนะครับโอ้ถ้าจะบอกว่าจริงๆก็บอกว่าน้ำหนักก็เกินครึ่งกิโลกรัมเข้าไปแล้วนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่สายเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใส่สายไปก็น่าจะน้ำหนักเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ สัมผัสแรกที่จับดูนะครับ มีความรู้สึกเลยว่าหนักนะครับ ตัวนี้มีค่อนข้างจะหนักมือเลยเหมือนกันนะครับนะสำหรับผมนะครับ หรือว่ายังไม่ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็เลยยังไม่ค่อยชินนะครับ แต่ว่า อ่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องของอะไรเนี่ย ถ้าจับดูแล้วจะรู้เลยนะครับ แล้วก็ดูชิ้นส่วนดูอะไรนะครับ ค่อนข้างใหญ่ไปหมดเลยนะครับ เหมือนพี่ยักษ์เลยนะครับ ถ้าผมว่าเบอร์ แปดพัน นี่สงสัย น่าจะงัดปลาวาฬได้เลยหรือเปล่านะครับ ตรงนี้มีเขียนคำว่า Max d a c นะครับ ยี่สิบห้า ปอนด์นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม กิโลนะครับ ตรงนี้เขียนว่า เอช ที หนึ่งร้อย นะครับ ตัวฝานะครับ ตัวฝาเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีซีลยางนะครับ ตัวนี้นะครับ กันน้ำนะครับ spool เป็น spool อลูนะครับ สีทองนะครับ เหมือนจะตัดสีเงินนะครับ สีเงินหรือว่าสีเงินตัวตัวเทาเมคคาลิกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงแกน spool นะครับ ตรงนี้มันจะเป็นยางนิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้เขาไว้ทำไว้ล็อกสายนะครับ เวลาเราเราเวลาเรามัดสายใส่กับตัว spool นะครับ มันก็จะไม่รูดนะครับ ตัวนี้เวลาโดนปลาใหญ่นะครับ ตัวสายมันก็จะไม่ฟรีอยู่ใน spool นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ปาดเฉียงนะครับ เป็นเหมือนพวก spool long cast นะครับ มีวงแหวนข้างในด้วยนะครับ จะได้รู้ระยะนะครับ ว่าตอนนี้ ตัวสายที่อยู่ใน spool นะครับ ตอนนี้ใกล้จะหมดหรือยังนะครับ หรือว่าสายออกไปมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตัวนี้นะครับที่เขาทำไว้ให้นะครับ ผ้าเบรก เค ที ที นะครับ คงจะไม่ได้รื้อดูนะครับ อันนี้ต้องขออภัยทางพี่ๆนานาไว้ด้วยนะครับ ตัวเก็บสายเป็นโลหะนะครับ ตัวนี้เป็นกิ๊กเสียงเป็นแบบสปริงนะครับ กิ๊กเสียงสปริงนะครับ ค่อนข้างทนเลยนะครับ กิ๊กเสียงแบบนี้นะครับ แต่ว่าเสียงก็อาจจะเบานะครับ แต่ว่าผมเน้นทนครับ ทนทานใช้งานนะครับ ดูแล้วทำค่อนข้างสวยเลยนะครับ spool ก็เป็น spool ซ้อร่องนะครับ เนี่ยซ้อร่องแล้วเขาก็ทำเหมือนแบบว่าฉลุ ฉลุร่องของ spool ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัว body ตัวขานะครับ เป็นโลหะนะครับ ซี เอ็น ซี นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าใช้ ซี เอ็น ซี นี่คืออะไรครับ หมายถึงว่ากลึงมาเหรอครับ ก็คืองานต้องบอกว่าเป็นเป็นงานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับนี่ตัวแกนนะครับ ตัวแกนของตัวรอก PENN BATTLE นะครับ คือรอกพวกนี้นะครับ ตอนที่ผมซื้อนะครับ หรือว่าที่ผมดูจากในรีวิวนะครับ เนี่ย ผมจะชอบอยู่อย่างหนึ่งก็คือ แกนที่เขาให้นะครับ มันค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ย มันเป็นแกนทองเหลืองอย่างใหญ่เลยนะครับ เราไว้เล่นปลานะครับ เล่นปลาบึกเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องการรอกที่มันมั่นใจนะครับ ว่ามัน เอาอยู่หรือว่าหยุดปลาอยู่นะครับ เนี่ย ตัวนี้ผมก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ แต่จริงๆผมมองรอกไว้อีกค่ายหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวนั้นก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แต่ว่าผมดูๆแล้วนะครับ ตัวนั้นมัน หลายๆอย่างมันไม่แมทกันนะครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้ซื้อเจ้าเจ้ารอกของค่ายนั้นไปนะครับ ก็เสียดายเหมือนกันนะครับ แล้วก็พอดี พอไม่ได้ซื้อรอกของตัวนั้นไปนะครับ เราก็เลยมาเล่นรอกของค่ายที่ผมเคยใช้นะครับ ก็คือเจ้าตัว PENN นะครับ แต่ว่าอัปเดตขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ เราเล่นตัวนี้เลยครับ PENN BATTLE สามนะครับ ตัวนี้ ตัวเฟืองกรีดเสียงนะครับ ที่ผมเห็นรอกปกติทั่วไปนะครับ มันจะเป็นแหลมๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันไม่ใช่นะครับ มันเป็นเหมือนจานถ้วยคว่ำนะครับ เนี่ยเหมือนจานคว่ำมาแล้วก็เป็นรูๆอย่างนี้นะครับ ก็ เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ปกติที่ใช้ทั่วตัวรอกทั่วไปหรือว่าแม้แต่ตัว PENN ของ Pursuit นะครับ มันจะเป็นตัวฟันเฟืองแหลมๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เวลาจับก็ถนัดมือดีนะครับ จับมั่นๆเลย แล้วก็นิ่งเลยนะครับ เนี่ยที่ดูนะครับค่อนข้างนิ่งเลยแหละ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะครับ ของรอกของค่าย PENN นะครับ ก็คือผมคิดว่าตัว spool มันค่อนข้างลื่นนะครับ เวลาผมตีหน้าดินแล้วผมวางไว้ผมก็มั่นใจหน่อยนะครับ เวลาเราคลายฝาเบรกออกเยอะหน่อยนะครับเนี่ยตัว spool มันก็ค่อนข้างลื่นนะครับ เพราะว่าบางทีเจอแบบว่า spool มันไม่ไม่ค่อยลื่นนะครับ คือใจผมก็วิตกจริตเองนะครับ ก็คือกลัวมันกลัวปลามันจะลากรอกเราลงน้ำนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ค่อนข้างลื่นนะครับ แล้วก็เสียงก็เป็นกิ๊กเสียงสปริงนะครับ อาจจะไม่ได้ดังมากนะครับ แต่ผมก็คิดว่าไม่ไม่ไม่ได้เบามากนะครับ ผมว่ากำลังดีนะครับ แล้วก็เสียงก็ดูนุ่มๆดีนะครับ แน่นมากเลยครับ นี่ฝายังไปได้อีกนะครับโอ้สบายๆเลยครับ โอ้โห ยังบิดเข้าได้อีกนะครับ โอ้โห ไม่ไหวครับ ตัวนี้ผม เอ๊ะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนก็เขาลงไว้ว่าประมาณ อ่า สิบเอ็ดจุดสาม กิโลนะครับ แต่ว่าผมว่าพลังเบรกจริงๆต้องมีเหลือๆนะครับ เนี่ย มันต้องไปทดสอบกันที่บึงแล้วนะครับ ดูท่านะครับ โอ้โห บิดถ้าไม่ไปครับ แต่ผ้าเบรกยังเข้าได้อีกนะครับ เนี่ย โอ้โห ยังบิดได้อีก โอ้โห แน่นเกินครับ ไม่ไหวครับ เจ็บมือ เดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับเจ้าตัว PENN Pursuit เบอร์ ห้าพัน นะครับ ของผมที่มีไว้ใช้อยู่แล้วนะครับ กับเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ มานี้เลยนะครับ นี่ซ้ายมือนะครับ เป็นเจ้าตัว PENN Battle สาม นะครับ ส่วนขวามือนี่ตัวนี้เป็น PENN Pursuit นะครับ PENN Pursuit เบอร์ ห้าพัน นะครับ ตอนนั้นเขาบอกผมนะครับ ว่าตัวเจ้าตัว PENN Pursuit ตัวนี้นะครับ ตัวขากับตัว body มันไม่ใช่โลหะนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้ลอง up ขึ้นมาอีกนะครับ มาเล่นเจ้าตัว PENN Battle ดีกว่านะครับ เพิ่มตังค์ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้ตัว body กับตัวขานะครับ เป็นโลหะเลยนะครับ แต่ว่าผมไม่มีตัว หกพัน มาเทียบนะครับ ก็เลยมีแค่ตัวเบอร์ ห้าพัน นะครับ แต่ว่าเราลองดูคร่าวๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นการต้อนรับเจ้าน้องใหม่นะครับ ตัวซ้ายมือนะครับ PENN Battle สาม นะครับ เอาไว้สู้กับสัตว์ประหลาดตามบ่อตามบึงนะครับ ส่วนเบอร์ ห้าพัน ก็ยังใช้งานได้นะครับ ต้องเอาไปควบคู่กันนะครับ ดูแล้วนะครับที่เห็นความแตกต่างนะครับ ของเจ้าตัว PENN Pursuit ที่ผมมีใช้นะครับ กับเจ้าตัว PENN Battle ที่ผมซื้อมาใหม่นะครับ ที่เห็นนะครับก็จะมีน่าจะมีเรื่องของแขนนะครับ ตัวแขนเนี่ยตัวนี้ที่ดูนะครับ มันเป็นทรงเดียวกันเลยนะครับ มันน่าจะเป็นทรงทรง robot นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแขนเกลียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าของเจ้า PENN Battle นะครับ ตัวสีเนี่ยมันออกสีเหมือนสีสีเทาหรือว่าสีเงิน metallic นะครับ ส่วนตัว knob เนี่ยมันเป็น knob เหมือน อี วี เอ เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าของเจ้าตัว PENN Pursuit ที่ผมใช้นะครับ มันจะเป็นทรง rubber นะครับ แต่ว่าของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัว PENN Battle เนี่ยมันจะเป็นเหมือนตัวยางนะครับ เป็นเหมือนทรงฝักบัวนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัว body อะไรนะครับที่เห็นนะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะมีพิมพ์ว่า ซี เอ็น ซี นะครับ ก็คือตัวขากับตัว body น่าจะเป็นโลหะนะครับ ส่วนเจ้าตัว Pursuit นะครับ ก็น่าจะเป็นอ่าไม่ไม่ไม่ใช่โลหะนะครับ ส่วน spool เหมือนกันนะครับ spool เป็นอ่า spool อาลูนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาจะทำเป็นอ่าเหมือนสีทองนะครับ สีทองแล้วก็ตัว spool มันจะเป็นสีเดียวกับเหมือนดูแล้วเหมือนจะเป็นสีเดียวกับตัวแขนเลยนะครับ สีเทา metallic หรือว่าสีเงินนะครับเนี่ยเป็นสีทอง ตัดด้วยสีเงิน metallic นะครับ ก็ดูสวยงามดีนะครับ ตัว Pursuit นะครับจะเป็น spool ซอล่องเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะทำเป็นรูนะครับ ตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ เบอร์ ห้าพัน กับเบอร์ หกพัน นะครับ ดูแล้วเหมือนเบอร์ หกพัน จะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่ว่าใช้งานก็น่าจะ คล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้ ก็สรุปนะครับที่ ดูเจ้ารอกตัวนี้นะครับ ที่เห็นนะครับก็คือตัวแขนนะครับ เป็นแขนเกลียวนะครับ ย้ายได้ซ้ายขวานะครับ แขนเป็นแขน robot นะครับ ตัวนี้นะครับ แขน ซี เอ็น ซี แขนเกลียวนะครับ knob เป็น knob ยางนะครับ knob ยาง knob ยาง อี วี เอ นะครับ แต่ว่าดูแล้วเป็นเหมือนน่าจะเป็นของดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตรงตัว knob นะครับ ก็จะมี ปั๊มคำว่า PENN ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวขานะครับ ตัวขากับตัว body นะครับ ตัว body มีพิมพ์คำว่า ซี เอ็น ซี นะครับ ที่ขาก็จะพิมพ์ว่า Battle สาม นะครับ ฝั่งนี้จะพิมพ์ว่า PENN นะครับ ฝั่งนี้จะพิมพ์ว่าอ่าเป็นตัว Battle สาม นะครับ แล้วก็จะมีบอกอัตราทด gear ratio นะครับ อยู่ที่ ห้าจุดหก ต่อหนึ่งนะครับ ตัว spool อะไรเป็นตัวอลูนะครับ สีทองสวยงามเลยนะครับ ตัว bell arm ตัวแขนนะครับ ตัวซี่ลวดใหญ่มากนะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่าใหญ่จริงนะครับ เนี่ย ดูแลแข็งแรงทนทานมากนะครับ กิ๊กเสียงเป็นกิ๊กเสียงแผ่นนะครับ เสียงก็ไม่ได้ดังมากหรือว่าเบามากนะครับ ที่ฝาก็มีกิ๊กเสียงนะครับ มีซีลกัน น้ำด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรอกทะเลนะครับ เล่นน้ำเค็มได้นะครับ ตัว spool เป็น spool อลูนะครับ กิ๊กเสียงสปริงนะครับ แล้วก็ตัวแกนนะครับ ที่สำคัญตัวแกนก็เป็นแกนทองเหลืองนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ใหญ่ๆเลยล่ะครับ ตัวนี้ นะครับ ตามสไตล์ PENN อยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์รอกทั่วไปนะครับ ที่เอาไว้เล่นพวกปลาใหญ่นะครับ หลักแล้วก็ต้องมีประมาณนี้นะครับ เราถึงจะมั่นใจได้หรือว่าไว้ใจได้นะครับ ไว้เล่นงานใหญ่ๆนะครับ ถ้าพี่ๆนะนะชอบใจคลิปนี้ยังไงนะครับ อย่าลืมกดถูกใจด้วยนะครับ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ แล้วผมก็ขอขอบคุณทุก subscribe เลยนะครับ ที่มากดรับชมแล้วก็มากดติดตามนะครับ ก็วันนี้นะครับต้องถือว่าเป็นการต้อนรับเจ้ารอกหรือว่าเจ้าตัวอุปกรณ์ตัวใหม่ของผมนะครับ เจ้ารอก PENN Battle สาม นะครับ ตัวนี้นะครับ เพื่อไว้สู้กับปลาใหญ่ๆนะครับ ไว้สู้กับสัตว์ประหลาดตามบึงนะครับ ถ้าอย่างงั้นผมขอตัวลาพี่ๆนาๆไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ ไว้เราพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ